ธรรมดา
โอ้ยน้ำร้อนสักน้ำร้อนสักแก้วด้วย ท่านเทศไม่ออก
น้ำร้อน
ครับ
ร้อนลงร้อนลง ไม่ฝากไปก่อนอย่างเดียว ไปก่อนอย่างเดียว
หมดเลยครับ
ใช้เวลาสัก
ไม่เป็นไร
ครึ่งชั่วโมงนะ
จ้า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 
ไม่ได้เดี๋ยวไม่เข้าใจ
น้ำร้อนก็มีแล้ว
เอาเอาให้แกตรงที่แกอยู่หา
เนี่ยนะครับแขกผู้มีเกียรตินะ
ผู้เกียรติเขาจะได้ ฟัง
ครับประเคนน้ำประเคนผ้าน้องน้ำร้อนนะลูกเนาะ ต้องมีน้ำร้อน ครับให้ท่านพักวิทยาบอกสักครู่ครับเนาะเดี๋ยวต้อง เรียนเชิญเจ้าภาพ ที่โต๊ะหมู่แล้วก็ที่กันเทศที่ศพสามที่เนาะ เอามาครับพามาเชิญฟังพระครับ ต่อไปเข้าพิธีการเลยเรียนเชิญเจ้าภาพครับส่งตัวแทนจุด ธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาเนี่ยครับเนาะด้วยความเคารพครับ
ได้ครับได้ ได้จุดธูปเทียน
ครับตามที่นรกกันเทศและก็ที่หน้าหีบศพ บอกดวงวิญญาณว่าทุกข์ไปพ้นทุกข์สุขสุขยิ่งขึ้นไปเนาะลูกเนาะ ครับ
วิทยาคุณหนุนจำได้
จุดเทียนสองคำเลยเทียนสองคำเดี๋ยวเลยไปที่หีบศพเนาะ
เราดูสามที่
แล้วไปที่หีบศพคือครับเนาะ
ไม่ต้องรีบตรงนี้ยังไงก็ครึ่งชั่วโมง
ครับสำหรับท่านใดจะใส่กันเทศก็ มาเลยนะครับเชิญเชิญเชิญ
มันปากกาไม่มี
รอนายกไม่รอได้แต่รอเทศต้องรอได้
อ๋อ พระเขาบอกได้กุศล พระเทศหน้าศพก็ได้ คติแล้วก็ได้ พุทธคุณที่สูงส่ง ครับโมทนาสาธุครับ ระวังระวังจะหลุดมือนะ เวลาเดี๋ยวจะเป็นแบงค์พันนะแบงค์ร้อยนะรู้ไหมนะ จะหลุดมือไปแบงค์พัน กำลังบอกที่หน้าที่ศพเนาะจ้ะ ครับนั่งไม่ได้ก็นั่งโซฟานั่งอะไรไปได้เนาะได้บุญได้กุศลมหาศาลจากการฟังธรรมหน้าศพเนาะต่อไปเรียนเชิญพุทธมามกะทุกท่านสำรวมจิตสมาทานรับศีลห้าพร้อมๆกันเจ้าค่ะอิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะตังหาปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะตังหาปัญจศีลานิยาจา มาตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะตังหาปัญจศีลานิยาจา มา
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุครับตั้งนะโมถวายเครื่องกันเทศถวายทาน ตั้งนะโมพร้อมกันอีกสามครั้งเจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตังทานัง อันว่าทานนั้น กัมมิกัง ประกอบแล้วในธรรม กัมมรัตนตัง อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มาแล้วโดยชอบธรรม พยาระหังเป็นของควร อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ศีลวันทานัง ให้แก่พระผู้เป็นเจ้า ผู้จะกล่าวซึ่งธรรม อาสวัคยาวหัง ขอจงนำมาซึ่งพระนิพพาน อันเป็นที่พึ่งแห่งอาสวะ โหตุจงมี โนแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทิน
สาธ
พรหมาจะโรกาธิปติสหัมปติกัดอัญชเรียนทิวลัง
ุ
อายาจะถะสันติทะสัตตปรชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มาตาปิตา จะเตคะเล มารดาบิดาเป็นมิตรในเรือนณโอกาส บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พอสมควรแก่เวลา เพื่อเฉลิมฉลองศรัทธา คุณโยม นะครอบครัวบุญหนุน เป็นเจ้าภาพนะ เพื่อประกาศสัจธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ส่องสว่างไปถึงจิตใจ บรรดาผู้ที่มีกิเลสอยู่ในใจน้อยบ้าง อยู่ในใจมากบ้าง และมีใจฝักใฝ่อยู่ในทางธรรม ก็อาจจะเข้าใจได้ และแม้แต่ผู้ยังมีกิเลสมากอยู่ บารมีสร้างสมมาน้อยก็พลอยได้มีโอกาส สร้างบารมีสั่งสมต่อไป ภายภาคหน้าด้วยกัน ตามสมควรแก่เวลาต่อไป ด้วยว่าวันนี้ ครอบครัวบุญหนุนถือว่าเป็นเจ้าภาพนะได้มาปรารภในการทำการเจ้าพนักกิจศพของคุณพ่อวิทยาบุญหนุน อยู่ในฐานะที่เป็นบิดาหรือเป็นครูอาจารย์ของนักเรียนศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะ และนอกจากนี้ท่านยังนะมีเจ้าภาพเห็นว่าการสูญเสียบิดาในฐานะบุตรธิดานะเห็นการสูญเสียบิดาของตนในครั้งนี้เป็นการสูญสูญเสียชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดในชีวิตนะเพราะเป็นการสูญเสียผู้ที่ให้กำเนิดของตนเอง จึงมุ่งหวังที่จะทำบุญกุศลอุทิศไปให้ จึงได้ตกลงนะชักชวนหมู่ญาติเมื่อถึงเวลาปรึกษากัน ก็มองเห็นว่าการให้ทำเป็นทานนั้นเป็นผลที่ยิ่งใหญ่ตามหลักของพระพุทธศาสนา มีผลมากกว่าอย่างอื่น ก็คือการให้ธรรมะเป็นทาน เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วครอบครัวบุญหนุนนะหรือบุตรธิดานะในฐานะที่เป็นลูกนะในฐานะที่เป็นลูกก็ได้มีการตอบแทนที่เรียกว่ากตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณนะสมแล้วนะที่ได้ตั้งใจนะท่านได้ฝากฝังเอาไว้ว่าเมื่อเวลานะคุณพ่อคุณแม่หรือบิดามารดานะเสียชีวิตลงก็ได้อาศัยนะผู้สืบสกุลก็คือบุตรและธิดาซึ่งเป็นที่รักของท่านนั่นเอง ดังนั้นเพื่อ เป็นไปตามความมุ่งหวังของเจ้าภาพนะหรือครอบครัว บุญหนุนถือโอกาสเชิญชวนนะแขกมาร่วมในงานนี้มากมายนะขอให้ตั้งโสตประสาทรับฟัง ดังภาชนะทอง องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าเกิดเราแสดงธรรมแล้วหรือให้ผู้อื่นแสดงธรรมแล้วถ้าเกิดเราตั้งใจฟังบุญกุศลอันนี้ก็จะไปถึงนะผู้ที่วายชน เพื่อช่วยเหลือนะเมื่อตกทุกข์ ก็พ้นจากทุกข์ นะเมื่อมีสุขก็คงมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านสาธุชนทั้งหลายมนุษย์ในโลกเหล่านี้เกิดมานะเดี๋ยวจะอุปมาให้เราได้เข้าใจท่านได้บอกไว้ว่า โดยอาศัยบิดามารดาเป็นให้เป็นผู้ให้กำเนิดนะไม่สามารถเกิดเองได้เหมือนในนรก เปรตอสุรกายหรือเทวดา หรือในพรหมโลก พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ณสถานที่นี้ ล้วนมี มารดาบิดาผู้ให้กำเนิดเหมือนกันทั้งหมด พระพุทธเจ้าของเรา ทรงประกาศตนเองต่อชาวโลกว่า พืช ศัตรู มาชอนชัยต้นไม้นั้น เฝ้าดูแลต้นไม้นั้นจนเติบโต สามารถนะยืนต้นได้ด้วยตนเองและแข็งแรงคงทนต่อไป แม้จะหน้าแล้ง หน้าฝนก็ทนแล้งทนฝนได้ เป็นต้นไม้ที่ยืนต้นที่แข็งแรง มีค่านัก ชีวิตของพวกเราทุกวันนี้ก็เหมือนต้นไม้ นะท่านอุปมาให้เราพินิจพิจารณานะคุณโยมนะให้เห็นเมล็ดพันธุ์ชีวิตของบิดา ปราศจากเมล็ดพันธุ์จากบิดาแล้วเราก็ไม่สามารถก่อกำเนิดเกิดเป็นชีวิตมนุษย์ได้ หลังจากที่ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้ว บิดายังเฝ้าทนุถนอมต้นกล้า คือชีวิตของพวกเรา ขณะที่ยังอ่อนแรงอยู่ ช่วยเหลือตนเองยังไม่ได้ ให้ความเจริญเติบโตให้ความสามารถนะให้ตัวเรานั้นนะให้อยู่ได้เท่าทุกวันนี้ โดยการโดยการเฝ้าทนุถนอมของท่าน โดยการรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ก็คือการให้ข้าวให้น้ำแสวงหาเงินทองซื้ออาหารมาหล่อเลี้ยง ซื้อเสื้อผ้ามาให้ใส่ พาไปรักษาเมื่อเจ็บป่วยได้ ขจัดโรคร้ายเหมือนขจัดศัตรูพืชนะต่อต้นไม้ พร้อมทั้งใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยนะขออภัยนะคุณโยมนะ รีบไปมันก็อ่านผิดเนาะ ให้งามด้วยการส่งเสีย ให้เข้าโรงเรียนได้รับการศึกษาสูงสูง เป็นคนมีคุณค่าเหมือนต้นไม้ที่มีราคาแพงสิ่งเหล่านี้ปราศจากคนเฝ้าดูแลต้นไม้ อย่างเช่นคุณพ่อนะ ของพวกเราต้นพืชต้นไม้พืชพันธุ์แห่งชีวิตเหล่านั้น อย่างเช่นเราเราท่านท่านนี้ก็คงแห้งเหี่ยวตายไป ตั้งแต่แรกเป็นเมล็ดพันธุ์ของชีวิตแล้ว ท่านสาธุชนทั้งหลาย การจากไปของคุณพ่อวิทยาบุญหนุน นะ ในวันนี้ เป็นเสมือนนะคนดูแลสวนตระกูลนะตระกูลบุญหนุนนะ ได้ขาดผู้ดูแลสวนแห่งชีวิต ไปตลอดกาลดังนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปลูกๆทุกคน ซึ่งเป็นเสมือนต้นไม้ นะจะต้อง เหี่ยวเฉาขาดผู้ดูแล ขาดผู้กำจัดศัตรูพืชให้ นับวันแต่จะแคะแกนลงเพราะขาดน้ำใจชโลมจิตใจ ลงไปเรื่อยๆต้นไม้ทุกต้น จึงมีความเศร้าสลดเหี่ยวแห้ง ไปสักระยะหนึ่ง กว่าจะลืมตา เห็นเหตุการณ์นี้ได้ และต่อแต่นี้ต่อไปลูกๆทุกคนจะต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพัง เหมือนลูกไก่ที่ขาดแม่ดูแล และต้อง ฮึดสู้ชีวิตตามแบบอย่างของพ่อที่ล่วงไป แล้วนั้นเป็นตัวอย่าง ที่แสดงมาทั้งหมดนี้คุณโยมทั้งหลายอาตมาภาพก็อยากจะให้เข้าใจนะโดยเฉพาะ บุตรธิดาของคุณพ่อวิทยาบุญหนุน นะเป็นบุคคลที่นะ มีใจบุญนะคุณโยมที่อาตมาได้เห็นมาตั้งแต่อาตมาอยู่นี่นะบุตรของท่านเป็นผู้ใจบุญนะชอบทำบุญ ไม่เคยนะ ไม่เคย ไป เกะกะละลานผู้หนึ่งผู้ใดเลยเท่าที่อาตมาได้เห็นมานะถือว่าคุณพ่อวิทยาบุญหนุนนั้นนะได้มีบุตรมีธิดาผู้ใจบุญและก็คอยดูแลในบั้นปลายชีวิตของท่าน ก็ขอให้ท่านนั้นสมความปรารถนา ของบุญที่บุตรธิดาได้ส่งไปให้พร้อมทั้งญาติญาติทั้งหลายในตระกูลบุญหนุนครอบครัวบุญหนุนทุกท่านนะจะเป็นทั้งฝ่ายฝ่ายคุณพ่อฝ่ายคุณแม่ ฝ่ายคุณปู่คุณย่านะคุณตาคุณยายทั้งหมดที่มาร่วมงานในวันนี้และคณะอาจารย์ทั้งหลายนะที่ ได้มาร่วมในวันนี้นะก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะการจากไปของคุณพ่อวิทยาบุญหนุนนั้นไปสู่สุคติดังโลกสวรรค์นะเมื่อเห็นเราทุกท่านมาช่วยกันท่านก็คงปลื้มปิติและก็คงดีใจนะชีวิตของเราทั้งหลายเมื่อเราเศร้าโศกไปมันก็แค่นั้นเองนะคุณโยม เราห้ามไม่ได้นะเมื่อเมื่อเมื่อมีผู้หนึ่งผู้ใดจากไปเราก็ตั้งจิตตั้งใจทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้นะชีวิตของเราถ้าเราอยู่ได้ อยู่ได้อย่างองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคุณโยม พุทธเจ้าท่านก็อยู่ได้ทั้งสุขทั้งทุกข์นะทั้งสุขทั้งทุกข์ท่านก็อาศัยนะพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณนะสั่งสอนสัตว์ ซึ่งเล่าร้อนอยู่ด้วยเพลิงกิเลสและกองทุกข์นะคุณโยม ท่านไม่ไม่ทรงเห็นแก่ความลำบากทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อยของพระองค์นะท่านทรงดูแลสั่งสอนและบอก พระภิกษุสงฆ์ในฐานะที่เป็นสาวกของท่านให้กระจายคำสอนประกาศศาสนาคำสอนของท่านให้กระจายไปต่อกลุ่มชนกลุ่มใหญ่ให้ได้รับนะหลักธรรมคำสั่งสอน หรือธรรมะนะคุณโยมที่เขาถามว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือสิ่งที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมสิ่งทุกอย่างที่มันถูกต้องตามทำนองคองธรรมแล้วมันก็เข้าหลักอยู่ตรงที่ว่าอยู่ในสัมมาทิฏฐิในอริยสัจสี่ข้อแรกกับคุณโยมนะอยู่ในสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นถูกต้องนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวบุญหนุนก็ได้เห็นถูกต้องตามหลักของพุทธศาสนาจึงได้ตั้งจิตตั้งใจนะทำบุญกุศลมาเป็นระยะเวลา ห้าคืนด้วยกันมีสวดพระอภิธรรมมีการใส่บาตร ให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหมดนะห้าคืนนั้นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ บุญเหล่านี้นะมองเห็นแล้ว มันก็น่าปลื้มปิติยินดีนะต่อคุณพ่อวิทยาบุญหนุนนะซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะคุณโยมถ้าเกิดเราไม่มีกัลยาณมิตรหรือไม่มีญาตินะเปรียบเทียบเลยอ่ะเราก็มี นะความลำบากนะฐานะของคนแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อวิทยาบุญหนุนถือว่าเป็นบุคคลที่มีบุญนะมีญาติเยอะเป็นตระกูลใหญ่นะมี บริวารมากที่มาช่วยกันวันนี้ก็ขอให้คุณงามความดีของบรรดาญาติทั้งหลายนะที่อาตมาได้แสดงมานะ ถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องเอาขออภัยไว้ด้วยนะขอให้บุญทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนี้สมความมุ่งมา่ปรารถนาของบุตรและธิดาและญาติทั้งหลายอุทิศไปให้แก่คุณพ่อวิทยาบุญหนุนสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านเอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้